สวัสดีค่ะลี in Norway ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์สายๆลีตื่นมาได้ประมาณชั่วโมงแล้วเตรียมของ ตามปกคลิปเลยนะ วันนี้ลีจะกินเนื้อย่าง จะเรียกว่าเนื้อย่างหรือ สุกี้ก็ไม่รู้นะ มันปนกันเพราะว่า ลีซื้อน้ำจิ้มมันเรียกว่าน้ำจิ้มสุกี้แบบสำเร็จมาเนาะ ยี่ห้อนี้นะลีก็จะมาผสม อะไรล่ะ ซอสพริกให้มันรสชาติมันเข้มข้นขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูค่ะลีทำสุกี้ทะเลวันนี้นะ ทั้งเนื้อหมูทั้งกุ้งปลาหมึกเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ มาเดี๋ยวมาดูเลยค่ะว่าลีมีผักอะไรมั่งลีกินคนเดียวเนาะแฟนลีไม่กินค่ะแฟนลีไม่ได้อยู่บ้านด้วยวันนี้ นะก็มีวุ้นเส้นแล้วก็แครอทผักกาดขาวหัวรุ้ยอ่ะแล้วก็เห็ดเข็มทองใบตั้งโอแล้วก็ มี ข้าวโพดอ่อนไม่มีผักบุ้งนะเมื่อวานลีไปแล้วไม่เจอผักบุ้งอะนะแล้วก็มาดูไม่รู้ลีจะกินหมดหรือเปล่าเนาะทำซะเยอะเลย นี่ค่ะ กุ้ง ผ่าหัวแล้วนะลีหมักไว้เมื่อคืนนะคะลีหมักไว้เมื่อคืนลีใช้มือเลยนะกินคนเดียวอ่ะกินเรากินเองเนาะเราลีก็ล้างมือเราด้วยดูปลาหมึกเส้นเพื่อนๆจ๋าดู ลียังไม่ได้ตัดเนาะไม่ได้ตัดหัวตัดหางเลยดูซิมามันทั้งตัวเลยปลาหมึกหนวด โอ้ยฝรั่งเห็นนี่วิ่งหนีเลยนะฝรั่งเขากลัวค่ะเขาไม่กิน ดีลีหมักแล้วนะคะมีงาด้วยเดี๋ยวลีจะตัดเลย นะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเนื้อย่างของลีลีไปกินนอกบ้านนะวันนี้ มากินกันค่ะเพื่อน วันนี้ลีอยู่บ้านคนเดียวนะคะ เพราะว่าแฟนลีไปบ้านพักตากอากาศ แล้วก็พาน้องหมาไปด้วย ลีอยู่คนเดียวค่ะวันนี้ก็เลย ทำคลิปซะเลยกินนอกบ้านนะ ลีกินในบ้านไม่ได้นะ เพราะว่า ควันมันขึ้นแล้วสัญญาณเตือนภัย เอ้ยสัญญาณ ไฟมันก็จะดังเนาะลีก็เลยต้องมาออกมานั่งกินนอกบ้าน แล้ววันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนลีก็เลยต้องใส่เสื้อหนานิดนึงเนาะ มาดูซิว่าลีจะกินหมดไหม อร่อยมากเลยอ่ะ มากุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ นึกถึงสุกี้ MK ค่ะ สมัยลีเรียนอยู่ ราชภัฏเนาะ แล้วก็สมัยทำงานอยู่กรุงเทพอ่ะ ลีไปกินบ่อยมากเลยสุกี้ MK และสุกี้ MK ที่โลตัสเนาะ โลตัสโคราชอ่ะ นั่นแหละไปกินบ่อยมาก ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้างเนาะ ก็ ฝากถึงเพื่อนๆเมืองไทยนะคะ ทุกคนที่อยู่เมืองไทยก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ ช่วงนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็ติดตามกันลี กินไม่หมดจริงๆค่ะ กินไม่หมด ปกติถ้ากินหลายๆคนเนี่ยมันก็จะอร่อยเนาะ แต่ว่าแฟนลีไม่อยู่ ถึงเขาอยู่เขาก็ไม่กินเนาะ แฟนลีเขาจะไม่กินนะ ลีก็กินไม่หมดค่ะ ก็คงเก็บไว้ทำซุปนะ ทำเป็นซุปกินมื้อหลังแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะ เดี๋ยวอย่างที่ลีบอกก็คือลีทำงานถึงวันศุกร์นี้เนาะ อีกอาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นลีก็จะหยุดยาว 3 อาทิตย์กว่านะคะ พักร้อนของลี ปีนี้พักร้อน ค่อนข้างช้านิดนึงก็คือเดือนสิงหาเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะว่าลีจะไปพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ กินไม่หมดค่ะเพื่อนๆค่ะ มาช่วยลีกินหน่อยเร็ว เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลีจะทำซุปเลย ทำซุปไว้กินตอนเย็น เนาะ